สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมบอมนะครับจาก Image Head Channel นะครับวันนี้มีกล่องสุ่มนะครับเป็นงาน Art Toy นะครับจากค่าย Pop Mart นั่นเองตัวนี้ก็คือ Hirono นะครับ X กับ Le Petit Prince หรือว่าเจ้าชายน้อยนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษก็คือ เป็นสเกลขนาด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจริงๆตัวนี้ออกมาเป็นกล่องสุ่มแล้วเป็นแบบ buy box มายกเซตนะครับของเซตนี้อ่าเซตนี้เลยชื่อตามนี้เลยนะครับเป็นเจ้าชายน้อยหมดเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ทำเป็นพิเศษออกมาคือไซส์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นรูปตัวนี้เลยที่เป็นฮิโรโนะเนี่ยถือดอกกุหลาบที่อยู่ในโหลแก้วนะครับอ่า ภาษาอังกฤษด้านล่างเขาก็เขียนว่า there is a flower I think that she has changed me แปลว่าอะไรทีนี้น่าจะประมาณว่ามีดอกไม้ดอกหนึ่งแล้วก็ฉันคิดว่า จะทำให้เธอแบบอยู่กับฉันอะไรประมาณนี้ปะไม่แน่ใจนะ <laughs> ใครแปลได้ก็บอกด้วยนะครับ background ก็จะอยู่มันเป็นแบบเหมือนอยู่บนดวงดาวหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ามีดวงดาวเต็มท้องฟ้าเลยแล้วก็มีเก้าอี้ตัวเล็กๆกับต้นไม้ด้วยอ่ารอบๆกล่องครับก็ประมาณนี้ นี่ นี่เลยสีสันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ราคาเนี่ย สามพันหกร้อยเก้าสิบ มั้งน่าจะประมาณนี้นะถ้าเอาราคาออกช็อปนะครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบ แต่ว่าราคา resale หรือว่าราคา pre อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจบางเพจผมเคยเห็นขายกัน ห้าหกพัน ก็มีอ่ะ ก็ค่อนข้างแรง นะครับ นี่ ข้างล่างเป็นรูปโหลกุหลาบด้วยโอเคมาเดี๋ยวเรามา unbox ดูน้องในกันเลยนะครับ โอเคเรามาดึงไปพร้อมๆกันเลย เฮ้ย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  โห slow motion มาก ดูดิจะออกมา <laughs> ก็จะออกมาก็ฝากกดติดตามช่อง Image Channel ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะหนึ่งสองสามออกไหมออกไหม เออ เนี่ยเราผ่าเอ้ยเราแกะแบบนี้นะเผื่อเราจะเก็บกล่องให้อยู่ในสภาพที่ดีครับแล้วก็กรีดแค่สามด้านพอเหลือด้านหนึ่งไว้เผื่อเราแปะอย่างเงี้ยเราก็เอาสกอตเทปตอนเราเก็บขายสมมติจะขายนะก็เอาเทปแปะมันก็ดูเหมือนแบบ กล่องยังใหม่อยู่นั่นเองนะครับ อ่ามาดูที่การ์ดก่อนเลยการ์ดก็เป็นกระดาษแบบนี้นะครับ นี่ Pop Mart X Hirono X Le Petit Prince นะครับนี่ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ ก็เป็นข้อความเดียวกับที่อยู่ตรงหน้ากล่องเลยนะครับ อ่าโอเค ต่อไปเราจะมาดูนี่เขาใส่ ฟองน้ำมาอย่างดีเลยนะครับป้องกันแบบซับแรงกระแทกนะหนึ่งสองสามโว้เหมือนงานน้องจะเป็นเรซินด้วยนะตอนแรกผมคิดว่าเป็น พี วี ซี อุ้ย ผมคิดว่าเป็น พี วี ซี เนาะ อ๋อเหมือนจะเป็น ไม่ไม่ไม่น่าใช่เรซินละอาจจะเป็นคล้ายๆเรซินมาเคลือบเฉยๆไม่ได้เป็นเรซินที่แบบทั้งตัวแต่ผมว่าเนี่ยไอ้วัสดุอย่างเงี้ยอ๋อยังดูดูเหมือนเป็น เอ บี เอส อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมมันมีความยืดหยุ่น เอ้ยไม่โฟกัสอีกแล้ว เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นอยู่ก็อาจจะ safe ในการตกแตกได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าน้องน่ารักมากเลยนะดูหน้าดิที่น้องๆก็จะน่าเศร้าอยู่แล้วทุกทุกคอลเลคชันเลย นี่มีกระที่หน้าด้วยแล้วดวงตาน้องก็มองแบบ มองพื้นอะมองต่ำๆเจียมเนื้อเจียมตัวเศร้าๆนิดนึงนะครับชุดก็เหมือนแบบพวกยุคกลางนิดนึงปะ หรือเป็นชุดยุคเรเนซองส์ผมก็ไม่แน่ใจ นี่ผ้าคลุมน้องก็จะเป็นผ้าสีม่วงนะครับ แล้วก็มีลายดวงดาวแบบนี้ มีความมันวาวนะ เห็นไหม เออ เล่นกับแสงไฟเห็นไหมครับ มันก็จะเงาเงานิดนึง เออ ใส่ผ้าพันคอด้วย ข้างล่างก็จะมีหมุด เอาไว้ใส่ฐานนะครับ นี่สองรู นี่วางยืนก่อน ยืนเฉยๆได้ไหมเดี๋ยวลองสิ ถ้ายืนโดยไม่เสียบฐานเนี่ย น่าจะยืนไม่ได้ เพราะว่า อ๋อ เพราะด้านหลังเนี่ยจะติดอันนี้ครับ ติดผ้าคลุม ผ้าคลุมน้องจะละพื้นลงมา เหมือนจะเลยเท้าลงมา เห็นไหม เห็นไหมว่าเท้ามันลอยอยู่ เนี่ยเท้าจะลอยอยู่ เออ ก็คือจะต้องใส่ฐานเท่านั้นนะครับ ส่วนสูงเนี่ยรวมฐานแล้วก็ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ก็ตามที่สเกลของ Pop Mart บอกไว้เลย อ่ะ ต่อไปมาดูที่โหลกุหลาบ นี่ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้อะติดไว้ เป็นดอกกุหลาบนะครับ เหมือนปลูกอยู่ในดินด้วยนะ ข้างล่างเป็นสีน้ำตาลอาจจะเป็นดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นหนึ่งกุหลาบ เป็นแค่กุหลาบหนึ่งดอกเท่านั้นเอง รอที่จะไปมอบให้สาวๆนั่นเอง <laughs> ด้านล่างก็จะมีหมุดอย่างนี้นะครับ สองอัน เพื่อเอาไว้เสียบกับตรงมือน้องนั่นเอง ถ้าเมื่อกี้ดูจะเห็นว่าตรงนิ้วชี้นะครับ จะมีรูอยู่ ก็เอาไปเสียบลงไปนั่นเอง ก็เสียบลงไปตรงนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ปะ ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้แหละ เอ๊ะ เสียบยากนะเนี่ย ใส่ได้แล้ว ก็ทุลักทุเลนิดนึงนะในการใส่ <laughs> เหมือนมันไม่ มันต้องแหกๆมือนิดนึงอ่ะ แต่ก็ยังดีที่มันไม่ใช่เป็นเรซินแบบตกแตก คือเป็นเรซินเคลือบแล้วก็มันเป็นยางก็มีความยืดหยุ่นในการง้างมือเพื่อเอาอันเนี้ยยัดลงไปนะครับ เอาโถกุหลาบนี้เข้าไป อ่ะ ต่อไปครับชิ้นส่วนสุดท้ายของงานนี้ละ อุ้ย อ่ะ อยู่ไม่นิ่งกล่องมันหนี อ่า นี่ก็เป็นพื้นดวงจันทร์นะครับ เป็นพื้นผิวของดวงจันทร์นะ อุ้ย ไม่โฟกัสอีกแล้ว อ่า นี่เป็นพื้นผิวของดวงจันทร์นั่นเองนะ ถ้าดูก็น่าจะรู้ว่าเป็นดวงจันทร์นะครับ อันนี้เป็นเหมือนพลาสติกที่ข้างในเนี่ยโปร่ง ฟังจากเสียงนะโปร่งแน่นอนนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ข้างล่างก็จะเขียนไว้แบบนี้เลย อ่า โอเค แล้วเราจะลองมาเสียบดู อ่า ดูซิว่าฝั่งไหน สังเกตง่ายๆว่ารูมันก็ค่อนข้างที่จะเท่ากัน อาจจะไม่ค่อยต่างกันเลยเนี่ย มัน มัน มันจะเหมือนอันนี้มันใหญ่กว่านิดนึง อันนี้เล็กกว่า ซึ่งหมุดก็จะมีอันใหญ่กับอันเล็กนะครับ ก็เสียบตามที่เป็นอันใหญ่กับอันเล็กแล้วกัน แต่ผมดูแล้วสเกลไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ อ่ะ อ่า เรียบร้อยนะครับ น้องฮิโรโนะเราก็ยืนอยู่บนดวงจันทร์เรียบร้อยแล้ว To the moon นั่นเอง <laughs> นี่ น่ารักไหม เออ น่ารักอยู่นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สำหรับการรีวิวตัวนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนอะไรมาก ดูสิ สิบเจ็ด จริงไหม เออถ้าเทียบกับกระดานรองตัดแล้วก็น่าจะสิบเจ็ดเป๊ะๆแต่เขาบอก สิบเจ็ดจุดห้า นะก็อาจจะ สิบเจ็ดจุดห้า นั่นแหละนะ Pop Mart คงไม่หลอกเราเรื่องสเกลหรอกเนาะ ก็ถือว่าเป็นสเกล สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ค่อนข้างใหญ่นะเออผมก็ไม่มีคอลเลกชันนี้ที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยดิจะเอามาเทียบกันให้ดูซะหน่อยตัวนี้ผมคอลเลกชันนี้ผมไม่ได้ซื้อเลย ของเอ่อเจ้าชายน้อยเนี่ยที่เป็นที่เป็นแบบ blind box นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ไม่ได้สุ่มมาสักตัวเลยแต่ว่าซื้อตัวนี้มา ตัวเดียว แล้วก็น่ารักมากจริงๆ เอามาเอามาไว้ในตู้ของชั้นฮิโรโนะที่ผมมีนะครับ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันหลายมุมให้ดูก่อนปิดคลิปกันเลยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับที่ได้ชมความน่ารักของน้องฮิโรโนะนะครับ ที่เป็น custom เป็นเอ่อ costume ใช้คำว่า costume ก็เลยเนาะเป็นเจ้าชายน้อยก็เป็นวรรณกรรมซีไรต์นะครับถ้าเด็กๆก็เคยจะอ่านเป็นหนังสือนอกเวลากันบ้างไหมเรื่องนี้เจ้าชายน้อยผมก็มีนะหนังสือ แต่ลืมไปหมดแล้วว่าเป็นยังไงบ้างก็เนื้อเรื่องก็น่ารักดีนะครับสนุกดี อยู่ในทะเลทรายป่ะใช่ป่ะที่มีขึ้นเครื่องบินมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลืมหมดแล้วอ่านตั้งแต่ประถมมั้งนานมากแล้วอะเรื่องนี้นะครับก็เลยเออแล้วเราชอบ character ของฮิโรโนะอยู่แล้วด้วยออกมากับเจ้าชายน้อยนะครับเป็นการ์ตูนที่โด่งดังทั่วโลกอะใช้คำนี้แล้วกันแล้วมา collab กันก็ถือว่าน่ารักดีนะครับแล้วก็เป็นตัวที่น่าเก็บแล้วตัวนี้เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ มันก็เป็นตัวก็เหมือนตัวพิเศษอะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่กล่องสุ่มที่มีแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะออกมาน้อยกว่าอ่าในการที่เป็นกล่องสุ่มสิบกล่องอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น blind box อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบของที่ค่อนข้างจะอาจจะหายากกว่าเดิมกว่านิดนึงนั่นเองแต่ไม่รู้ว่าราคาจะพุ่งหรือราคาจะลงอะไรก็อย่าไปสนใจเลยเราเก็บเพราะความชอบความสนุกดีกว่านะเห็นความน่ารักของน้องก็ซื้อมาเก็บตั้งโชว์อะไรแบบนี้ดีกว่านะครับก็ได้เล่นของเล่นอย่างมีความสุขเนาะอ่ะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามช่อง Image Head Channel กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็มีเพจใน Facebook ครับ Image Head Channel เหมือนกันใครอยากสอบถามเรื่องไหนทักมาในเพจเลยจะได้คุยกันคุยกันง่ายขึ้นนะครับส่วนอีกเพจนึงครับฝากไว้ Image Head Store บางตัวผมก็รีวิวเสร็จก็ขายก็มีหรือบางตัวซื้อมาเยอะเกินไม่มีเวลารีวิวก็ขายมือหนึ่งก็มีนะครับราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย